อ๋อนี่โอ้นี่ค้างคาว
เห็นไหมพี่ เปิดคลิปครับ
เออสวัสดีครับวันนี้จะไปสวนโมกไปหาพระวุฒินะครับพระวุฒิเป็นหลวงพี่ที่คอยอบรมสั่งสอนให้แนวเรื่องการทำกรรมฐานสมาธิแล้วก็เรื่องการปฏิบัติธรรมกับผมเนาะแล้วก็มีผู้คุณูปการกับชีวิตนู่นนู่นจักรเจ จักรเจสวัสดีกล้อง
จ้า สวัสดีค่ะ
เป็นผู้หญิงที่ไปดัดผมมาในช่วงกักตัวบอกว่าถือศีลอยากปฏิบัติตามมาดูหน้าแดงแล้วนะเวลาพูดเนี่ยไม่ยากหรอกเดี๋ยวตามตามตาม
ระลึกระลึก
ปากก็บอกว่าปฏิบัติธรรมนะจ๊ะแต่ว่ามาถึงบ้านก็วิ่งไปหาผู้ชายตัวแดงเลยไหม
หายใจเข้าหายใจ
เนี่ยวิ่งวิ่งมาหาผู้คนเนี้ยวิ่งมาหาผู้โชว์กล้ามเนี่ยผู้โชว์กล้าม ผู้ผู้หวานหวานเป็นทรงนี้ลุคนี้ว่างานเหมาะมา
ได้เลย
เรียกสุภาพสตรีมาสิให้สุภาพสตรีช่วยทรงนี้เป็นไง
ทรงเนี้ยแหละโอเคสุดเลย
เธอต้องมีการคุยกับแม่มา
ว้าว
จักรจันทร์ต้องมีการคุยกับแม่แม่จะเป็นผู้ต่อต้านทรงเอาลงหน้าผาก
ทำไมครับ
แม่บอกว่าให้เปิดหน้าผากรับทรัพย์
เราจะมีแอลกอฮอล์ไปด้วยนะฮะ ไว้ปกป้อง เอาอย่าหายไป ปกป้องสุภาพบุรุษศิวภัทรนะฮะ
พร้อม ไปแล้ว
ครับผม
อืมอย่าพาใครมาบ้านนะ
เดี๋ยวออกไปข้างนอกอ่ะ
เออ
นี่ เฮียจะฝากบ้านไว้กับ ผู้ชายคนนี้
ตอนนี้เรามาซื้อข้าวข้าวรามลงสงนะครับเป็นอาหารที่อร่อยมากแล้วเราก็ไม่ได้กินมานานเลยเลยมาแถวนี้เราก็มาซื้อ เอาข้าวพระรามลงสงเอามาห้าเลยขนมปังสังขยาสองชุดแล้วก็ลูกชิ้นหมูปิ้งเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะ
คือร้านนี้อร่อยมาก
ไม่เรียกว่าแค่
ไม่กินไม่ได้
ขออุปกรณ์พร้อมทานด้วยจานช้อน
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แต่
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะกินข้าวมีทีมงานมาด้วยพวกไม้พวกเจเจ
ได้ได้
เนื้อโอ้โอ้รู้จักกับเรามาตั้งแต่สิบแปดปีที่แล้วที่จังหวัดอุดรธานีโอ้ก็คือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเติบโตมาด้วยกันจนถึงวันนี้ มาอัปเดตชีวิตกันเมื่อก่อนเจอกันบ่อยแต่เนี้ยทุกวันนี้ก็ทำงานแล้วทำงานมาสิบปีแล้วใช่ไหม
ได้
ทำอะไรมาบ้าง
โหเยอะ <laughs> ที่แรกก็ทำงานโรงงาน
อะไรบ้างเช่น เป็นสาวโรงงานมาก่อน
สาวโรงงานแต่ว่าเป็นเข้าไปเขาก็ให้เป็น supervisor แหละ
supervisor โรงงานอะไรวะ
แบบบริษัทผลิตกระป๋อง
อ๋อแล้วหลังจากนั้น
ไปทำอีกบริษัทหนึ่งขายเครื่องจักรในโรงงานอาหาร
อ๋อแมนแมนทั้งนั้นเลยอ่ะ
แล้วก็ออก <laughs> โวิศวะ
แกจบอะไรมาวะวิศวะ เออเป็นเป็นเป็นผู้หญิงเรียนวิศวะทำงานแมนแมนปกป้องดร.ป๊อปได้ทุกเรื่อง อยู่มานานรุ่นบุกเบิกรุ่นบุกเบิก
ดูมีความทรงจำร่วมกัน
ไม่เคยหายไปคือผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะเนอะยุคสยามสแควร์
เวอร์แหละ
ยุคสยามสแควร์ยุคยุคแบบไปถ่ายรูปหน้าแบลแบล
ส่งรูปมาทางไลน์
เกลียด
โอ้ย
เกลียดการทำหน้า
มีประวัติศาสตร์จะแบบเล่าให้ฟังไหมประวัติศาสตร์
โอ้ยมันเยอะจนไม่รู้จะเล่าอะไร
ป๊อปศิวพัฒน์เนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนยังไงบ้าง
เรียกว่าพัฒนามากกว่า
พัฒนา
เออถูกป่ะถูกป่ะก็ก็เป็นอย่างนี้แหละก็
อืม
อ่ะตกลงพัฒนาไหมเนี่ย
ก็พัฒนาในสิ่งที่ดีขึ้นไง
อ๋อแสดงว่าไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยเราพัฒนาอัปเดตเวอร์ชันใน Facebook ยังเปลี่ยนตลอดเวลาเลย
ทำไมต้องมองนะ
เปล่า ดูคนสองคนคุยกันแล้วอัตราห้ามหันกัน
เฮียเขาก็อยู่ในส่วนของเฮีย
ไปพูดถูกเลยนะเฮียอยู่ในส่วนของเฮีย ไม่ก็ไม่ควรที่จะ
พูดเองเออเองหัวเราะเองจบเองแล้วมีความสุขเอง
และตีเอง
น่ะ
จับหน้าจับ
I'm so happy
มันจะมีประโยคหนึ่งเว้ยเราเคยมีทอดมันอร่อยมากในคลาสและจักรจันทร์ก็บอกแม่ว่าอร่อยมากอ่ะแม่รีบกินนะเดี๋ยวหนูกินหมด เป็นคำพูดที่ทำให้เกิดความโลภะการแย่งชิง
คือคำว่าแย่งแหละแต่มันเป็นแย่งที่สุภาพ
แยกแบบสุภาพ
แบบสุภาพ
แย่งสีขาว
แยกสิครับ
เป็น white competition
ว่าหมดแล้ว
ที่นี่แสงสว่างสุดแล้วเหรอ
เป็นทำหน้าเสียดาย เป็นสุขตอนกินและเป็นทุกข์เมื่อหมด เป็นยังไงเป็นไงไหนเมาสิสิบปีที่แล้วเป็นยังไง
แค่ใจร้อนนะคะ
แบบขนาดไหนคะ
เรา ใจร้อนแล้วก็ไม่สนใจใคร
เช่นยังไงเช่นยังไงเหตุการณ์
เช่นยังไงอะคะไม่แคร์คือไม่แคร์อะไรเลยฉันเป็นใหญ่สมมติทำงานสักอย่างอะค่ะแล้วแบบเขาถามความคิดเห็นในกลุ่มแล้วเขาจะบอกฉันจะเอาอย่างเงี้ยเออฉันจะเอาอย่างงี้แหละแล้วคือจะถามทำไมวะอะไรประมาณเนี้ยนึกออกปะนั่นคือแบบอันนี้ดีไหมวะเออแต่ฉันจะเอาอย่างงี้แหละอย่างเงี้ย
อ่ะทุกวันนี้ก็เป็นนะ <laughs> คือเรารู้สึกว่าเวลาเราถามอะเราอยากรู้ข้อมูลแต่เราไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดคือในที่สุดเราจะเป็นคนรู้ตัวเองสุดว่าอะไรมาเหมาะกับเรา ไปอ่านความรู้เรื่องฌานมา
อ่าฮะ
แล้วคราวนี้เนี่ยเหมือนแบบเราก็ฝึกแล้วเราก็รู้สึกว่าอ๋อมันยัง
เรานั่งกันตรงนี้ดีไหมอ่ะ
มันยังมีตรงนั้นอยู่ ก็เลยเอ๊ะอยากจะรู้ว่าเราจะหลุดตรงนั้นได้ยังไงบ้างเพราะอยากก้าวหน้า ส่วนตัวก็ยอมรับว่ามันอาจจะยังไม่ได้ทรงตัวดีตลอดเวลา มันก็มีหลุดบ้าง มีฟุ้งบ้าง มีโอเคบ้างอย่างเงี้ย
คือพอรู้อ่ะธรรมชาติเราก็อยากจะก้าวต่อโดยปกติมันอยากจะก้าวใช่ใช่
มันเป็นกิเลสส่วนหนึ่งเป็นเป็นตัณหาเลยแหละ
มัน
อันเนี้ยรู้ตัวเลย
ใช่ใช่ใช่มันอยากจะก้าวต่อคือคือเป็นธรรมดาแต่ว่าให้เรารู้ว่าอันนั้นน่ะมันเป็นแค่แผนที่
ครับ ครับ
แต่ใจอ่ะมันจะไปโดยธรรมชาติของมันเอง
ครับ
เราจะไม่พยายามเร่งแต่เราจะกลับมาตรวจสอบว่าจังหวะเนี้ยที่เราเป็นแบบเนี้ยเจอกับแบบเนี้ยสมมุตินะที่บางคนบอกว่าอาจจะมีเจอแสงสว่างตัวพองขนลุกขนพองตัวใหญ่ตัวหมุนตัวอะไรก็แล้วแต่กลับไปทานดูมากกว่าการที่ภาวะข้างหน้ามันจะเจออะไรเพราะใจมันฉลาดยิ่งเราเก่งเนี่ยกิเลสก็ยิ่งเก่งตามอ่ะมันไปพร้อมเราเลยเพราะว่าเราเหมือนบอกว่าเอ้ยนี่ไงเราก็พัฒนามาสู่ขั้นนี้แล้วแต่จริงๆอ่ะไอ้ตัวกิเลสที่ฉลาดอ่ะ
อ่า ใช่ อืม เออ
มันเป็นตัวแต่งให้เราโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว
คือเราจะต้องรู้ทันสภาวะปรุงแต่งของเรา
อย่างที่ป๊อปบอกเมื่อกี้ว่าเราหาทางที่เราจะก้าวหน้าขึ้นน่ะหลวงพี่ต้องชื่นชมเพราะว่าคนปกติก็รู้สึกว่าแค่นี้ชีวิตก็ดีอยู่แล้ว
อืม
แต่การที่เราบอกว่ามันจะดีขึ้นไปยังไงอ่ะตรงนี้เราต้องชมเลยแหละและตัวเราอ่ะให้เราชื่นชมกับตัวเองเลยนะว่าทัศนคติของเรามันเยี่ยมแล้วนะ
ครับ อืม ครับ
ส่วนวิธีการเราค่อยๆไปกันนะอะไรอย่างเงี้ยหลวงพี่มองว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จักว่าช่วงนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นความทุกข์ความกังวลความฟุ้งจากปกติเราบอกว่าชีวิตดีมากเลยแต่ในความเป็นจริงมันมีทุกข์มันมีความไม่พอใจมันมีผิดหวังซ่อนอยู่เสมอในช่วงนี้ก็คงเป็นโอกาสที่ดีถ้าเราจะได้รู้จักสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักในชีวิตแล้วก็เตรียมบ่มเพาะเราอยากจะเป็นคนสำเร็จในด้านไหนถ้าอยากรู้ว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไงก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้สิเราก็ทำตัวตอนนี้ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งปีข้างหน้าเราก็จะกลายเป็นอีกคนในอีกหนึ่งปีข้างหน้าขอให้กำลังใจทุกท่านเนาะมีอะไรก็หาเฮียแล้วกัน
อ่า ขอบคุณพระวุฒิมากนะครับ
ครับโมทนาครับ
ครับ ขอแค่ทีโซนตรงนี้ไม่อยากทำอืมจม
จมูกน้อยๆร่อง
อืมแล้วก็หน้าผงหน้าผาก
ไหนดูซิโอเค
อ่า โอเค happy
โอ้ดูดีขึ้น
แค่นี้พอไหม เฮ้ยเราโอเคแต่เรารู้สึกว่าเนี่ยพอมันดัดแล้วว่าเวลาขึ้นน่ะมันดูเป็นลอน มันดูมีความแบบพลิ้วไหว ใช่ไหมดูไม่แข็งไม่ทื่อ สามสองหนึ่ง
character ของเขา
ไป
มาถ่ายที่ไหน
เนี่ยเดี๋ยวเดินตะเวนถ่าย
สวัสดีครับ
น้องโอเป็นน้องพี่ป๊อปรู้จักกันมาสิบแปดปีนี่น้องมารุตเป็นช่างภาพ professional เออพี่โอนี่ถ่ายให้ดาราเยอะ
อืม
ถ่ายสปอร์ตไม่ได้ถ่ายดารา
ถ่ายสปอร์ตถ่ายผู้ชายมีเหงื่อเป็นความสุขที่ไม่แท้ตอนสุขเพียว เห็นไหมนิดนึงแล้วจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพี่ป๊อปซื้อข้าวมาเผื่อมารุตด้วยอยู่ในนี้เดี๋ยวกินข้าวเนอะข้าวพระรามลงสงอร่อย
โอเคครับเดินได้เลยครับผม โอเคครับ
อ่ะให้พี่ป๊อปทำอะไรอยู่ตรงไหน
นั่งนั่งอยู่ตรงตรงตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้
ตรงตรงนี้ที่พี่ยืนอยู่นี้นะครับโอเคครับ
อารมณ์ไหนครับ
นั่ง นั่งแบบกำลังคิดอะไรอ่ะอ่าผมด้านด้านไหนนะครับพี่ด้านขวาใช่ไหมครับ
เออ
งั้นพี่หันซ้ายโอเคพี่ว่าขยับตัวมาทางขวานิดนึงให้แสงมันเข้าตาครึ่งหนึ่งผม
อ๋อนี่โอ้นี่ค้างคาว
เปลี่ยนไหมพี่ อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนที่ก็ได้
ขอแอลกอฮอล์ก่อน ขอแอลกอฮอล์ก่อน
เปลี่ยนที่ก็ได้ ขาวซะด้วย
ค้างคาว
ยูมีแอลกอฮอล์มาปะ
มีอยู่ในนั้นละเออฉีดมาเลยฉีดมาเลย
อ่ะใช่ใช่ชี้เลยฮะ
โอ้เต็มเต็มเยอะๆเราก็นึกว่ากล้วย
ผมก็ผมก็คิดว่ากล้วย
เราก็นึกว่าเปลือกกล้วย
ค้างคาวกินกล้วยครับ
ตอนนี้พี่จะ action เปลี่ยนท่าเรื่อยเลยรอบนึงเหมือนพี่แบบหันไล่หรือจะคุยกับอะไรแค่ขอรอบนึงครับ
อ่า อ่า โอเค
เดี๋ยวครับสามสองไป ชื่อ โอเคครับผม
ไหนดูดิ เออแสงสวยดิ
ได้ปะ
เฮ้ยอันนี้โอเคเลย
เวลาไม่ถ่ายรูปอะสามสองหนึ่ง
เยอะ
<laughs> inner ออกมาไง
เดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวเลิกเลิกไป <laughs> นี่นี่คือใบเวลาถ่ายรูป
จบคลิปไปหน่อยครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่เออฝึกการภาวนาจิตภาวนาใจเนอะแล้วก็ได้เจอกัลยาณมิตรดีๆนะครับ ได้ฝึกตัวเองได้ confirm ความรู้นะแล้วก็ได้เรียนรู้มากขึ้นถือว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะจ๊ะ ขอบคุณที่อยู่ติดตามมาด้วยกัน เดี๋ยวดูนะว่าจะมีรูปอะไรบนเพจบ้าง เจอกัน